แต่ด้วยความที่ลูกศิษย์เป็นเด็กเล็กอยู่กับอะไรนานๆก็พลานจะเบื่อจากบรรยากาศที่เกือบจะสนุกแล้วนะคะก็กลับกลายเป็นเงียบเหมือนเดิมงานนี้มาก็เลยเรียกเด็กๆมาวางแผนการสอนใหม่ค่ะ เท่าที่เราสอนไป เมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะลองบอกซิว่าข้อดีกับข้อที่มันยังเป็นจุดอ่อนที่ควรปรับปรุงแก้ไขในการเรียนการสอนคราวต่อไปเนี่ยคืออะไร
หากิจกรรมให้มากมากขึ้นค่ะ
และอย่างการสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนี่ถือว่ามาถูกทางหรือยัง
ถูกแล้วค่ะน้องเขาอยากเรียนด้วย
ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วแต่ว่าวิธีการที่เราสอนเนี่ยมาถูกทางหรือยัง
อย่างเป็นเกมแบบที่ไม่ไม่ได้ขึ้นมาเต้นทำให้น้องเขาเบื่อค่ะแบบไม่ได้ลุกขึ้นมาเล่นบ้างอะไรแบบนี้
พยายามหากิจกรรมให้มากมากขึ้น
แล้วก็ทำให้กิจกรรมมันสนุกขึ้นโดยมีจังหวะมีเพลงตลกตลกอะไรพวกนี้ด้วย
น่าจะ ให้เขา เล่นเกมผ่อนคลายไม่ให้เครียดด้วย
ถ้าเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับกอไก่ถึงฮอนกฮูกอีกไหมคะ
เกี่ยว
เกี่ยวค่ะ
แล้วถ้าเป็นการเล่นดนตรีล่ะ
จำเป็นต้องเกี่ยวก็ได้แค่แบบ
เล่นดนตรีประกอบให้มันสนุกเฉยๆ
ทำให้มันเป็นจังหวะไป
อืม
เล่นดนตรีประกอบให้มันสนุก
ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าเราลองเล่นดนตรีที่เกี่ยวข้องกับการสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยเนี่ยมันจะดีกว่าไหม
ดี
อ่ะแล้วมันมีดนตรีหรือว่ามีเพลงอะไรไหมคะที่เกี่ยวข้องกับการสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูก
เพลงช้างอย่างเงี้ยเหรอ
ช้าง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 น้องเห็นช้างหรือเปล่า
อืม ใช่ไหม
ถ้ามันจะต้องให้ลอยจมูกยาว
อ่า ลองได้กันไหมคะลองเพลงช้างได้ไหมอ่าเราลองเปลี่ยนการเรียนการสอนใหม่ไหม
ลองได้ค่ะ ค่ะ
อ่าลองสร้างความบันเทิงแล้วเดี๋ยวพี่มาก็จะให้พวกพี่ๆทีมงานเนี่ยเขาทำเสียงดนตรีให้
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปลองกันเลยนะคะ
วันนี้พวกพี่ๆจะมาสอนเต้นเพลงช้างแล้วก็สอนร้องเพลงช้างกันนะคะ ใครรู้จักบ้าง ใครรู้จักเพลงช้างบ้างยกมือขึ้น
อ่าเอาเลย เพิ่มเอาเลยพร้อมไหมพร้อมไหมคะพวกพี่พร้อมแล้วนะคะเอาเอาหนึ่งสองสามเอา
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวลายงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
อย่างนี้สิคะถึงจะเรียกว่ามีจิตวิญญาณของความเป็นครูอาสา ยอมทุ่มเทสุดพลัง และทำทุกวิถีทางเพื่อไต่ไปสู่บันไดแห่งการเรียนรู้ของลูกศิษย์โดยไม่หลงลืมเจตนารมณ์เดิมที่ว่าอยากให้ลูกศิษย์ทั้งห้าได้เรียนรู้ในภาษาไทยตามแบบฉบับช้างช้างช้างค่ะ แล้วเจนสนุกไหม เนี่ยครูเขาสอนเป็นไง ดีไหมคะ
แต่
สนุกไหม งั้นเดี๋ยวให้คุณครูเขาอยู่สอนเราที่นี่เลยเนาะไม่ต้องกลับไปกรุงเทพแล้วเนาะ เอาละเอาละทีนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็เที่ยงแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะต้องไปกินข้าวเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่ายโมงค่ะเอาละ เลิกเรียนได้
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ใหญ่
พอได้เวลาพักเที่ยงลูกศิษย์ทั้งห้าก็รีบมากินข้าวที่โรงครัวค่ะแต่ทว่าครูอาสาทั้งสามนั้นกลับกำลังสนุกอยู่กับเจ้าสิ่งนี้ค่ะ
ไปแล้ว เป็ดมันขี้เป็นแบ้
แต่ว่าพอวิ่งไล่จับเป็ดไปได้สักพักน้องพีก็หายไปค่ะ
ช่างเถอะไม่ โอเค คุณ คุณน้องค่ะเปิดได้เลยค่ะแต่คุณน้อง
ต้องบอกว่าเป็นต้นทุนชีวิตที่ดีของพีเองนะที่มีความรักความผูกพันที่ดีภายในครอบครัวก็จะมีความรู้สึกความเอื้ออาทร เวลาผ่านไปเห็นเด็กขึ้นมาก็เกิดมีความรักความเป็นครูขึ้นมาแล้วก็อยากที่จะเข้าไปร่วมอยู่ด้วยแต่เชื่อมั่นได้เลยว่าอีกสองคนเนี่ยถ้าเกิดได้มีโอกาสมาเห็นในลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะมีบริบทเดียวกันที่มีความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการเรียนการสอนเหมือนกันต้องชื่นชมเด็กทั้งสามคนเลยครับ
ปกติน้องๆทั้งห้าคนเนี่ยนะคะช่วงบ่ายจะต้องนอนกลางวันค่ะทีนี้เนี่ยในฐานะของการเป็นครูอาสาแล้วเนี่ยค่ะเราเนี่ยจะต้องทำอย่างไรก็ได้ ให้น้องนอนหลับ แล้วตื่นขึ้นมาอีกทีตอนบ่ายสองครึ่ง
ถามว่าเราต้องนอนด้วยหรือเปล่า
แล้วตอมคิดว่ายังไง
อืมไม่รู้
แล้วจะอยากนอนไหม
อยาก
หนูคิดว่าคงไม่ต้องนอนไม่งั้นถ้าเราตื่นมาช้ากว่าน้องๆก็จะไม่ตรงเวลา
เออ
ก็ถูกบอกไม่ได้
อ่ะช่วยบอก
แล้วเราจะรู้ได้ไงไม่ได้มีนาฬิกาอยู่ในสมองนั้นหน่อย
งานนี้คงต้องมาลุ้นกันนะคะว่าอะตอมนั้นจะอดตาหลับขับตานอนไหวหรือไม่ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อืม
หลังจากจัดวางที่นอนเสร็จครูอาสาตัวน้อยก็พาลูกศิษย์ไปนอนแต่ปรากฏว่าหนูน้อยยิ้มง่ายอย่างคามินไม่ยอมเข้านอนค่ะมาดูว่าครูอาสาทั้งสามจะทำอย่างไร อ้าวทำไมเอาน้องมานอนแค่สี่คนล่ะ
ก็น้องไม่ยอมนอน
อะไรนะคะ
น้องเขาไม่นอน
จริงเหรอลองถามน้องเขาสิ
นอนเปล่า